ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลที่หนึ่ง รางวัลละ หก ล้านบาท เลขที่ออก เก้าเก้า เก้าเก้า เก้าเจ็ด เลขหน้าสามตัวสองรางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท เลขที่ออก หก สาม หก และ เจ็ด สอง ห้า เลขท้ายสามตัวสองรางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท เลขที่ออก สาม สี่ สอง และ เก้า ห้า เจ็ด เลขท้ายสองตัว รางวัลละ สองพัน บาท เลขที่ออก เก้า แปด ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ